Meanwhile.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเรา Setup Mountain อีกครั้งนะครับ
ครับผมตั้ม Set a Mountain ครับ
Canon Setup Mountain ครับ
ใช่แล้ว
วันนี้ผมมี Hero ตัวใหม่มานำเสนอบอกเลยว่าตัวนี้สุดยอดครับ
ใช่ครับ เขาใส่ฮู้ดเหมือนพวกเราเนี่ยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วตัวเนี้ยบอกเลยว่าเขียวขจีแน่นอน
ใช่ครับ หน้านี่เขียวเลยสงสัยไม่ได้ค่อยกินกินข้าว
ใช่แล้วแล้วอาจจะโดนใครเตะอะไรมาหรือเปล่า
ใช่ คนนั้นเขาชื่อว่า
ล็อกซ์นั่นเอง
ล็อกซ์นั่นเอง
จะเข้ามาในเดือนนี้แหละครับ บอกเลยว่าใครนี่ไม่ได้รับเจ็ดวันนี้พลาดอย่างรุนแรง
น้ำตาไหล
แม่ๆ
ล็อกซ์เป็น Hero สามดาว ใครที่อยากรู้เขาเก่งแค่ไหน
ไปชมในคลิปได้เลยจ้ะ
บาย
แต่เดี๋ยวก่อน
หืม
เราจะให้ดูก่อนหน้าตาเขาเป็นยังไง หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้
แน่เห็นไหมเขาใส่ฮู้ดเหมือนเราจริงๆด้วย
อ่า เป็นไงล่ะ ไปดู
ไปชม
ไปฟัง
กันเลย
ครับนี่ก็คือเจ้า ล็อกซ์ นะครับผมที่
ใช่แล้วล็อกนั่นเอง
เราได้พูดกันไปนะ
ใช่แล้วครับเห็นว่าใส่ hood ด้วยฟุ้งฟิง
เฟียวเวล่ะ
หน้านี่เขียวใช่
อืม
อ่ามาดูแอนิเมชันกัน มันก็เดินได้
เนี่ยเล่นแร่แปรธาตุด้วย
ย่า ใช่เดินย่าจะบอกว่ามีแค่นี้แหละเอาเป็นว่าเราข้ามตรงนี้ไป item ครับ เห็นไหมฮะตอนนี้ก็เห็นที่ม่วงหนึ่งกับม่วงสองเนื่องจากตัวนี้ไม่ได้อัพไปสูงมา ก็
ใช่แล้ว
ดูจากของนะฮะจริงๆแล้วของเนี่ยค่อนข้างสมดุลคล้ายๆกับทิงเกอร์ แต่ว่าจะเน้นไปทาง INT แล้วก็เลือดส่วนใหญ่ คือ
นับเป็นสายอินที่ค่อนข้างถึกนะครับ เลือดเยอะนี่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่ถึกพอมันจะ
ใช่ ใช่ ก็
ครับผม
มีเลือดที่ค่อนข้างโอเคในระดับนะ
เกือบสายสแตนน่ะ
อ่า INT นี่สูงนะคะห้าดาวเนี่ย status ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า strength
ใช่แล้วป่ะไปดู status กันเถอะนะนี่คือเลเวลเก้าสิบแต่ว่ายัง ม่วงบวกหนึ่งนะครับผมนะแถมสามได้นะฮะ
ใช่
นี่เห็นไหมเห็นเห็น
status ครับ
status ไหม strength นี่ครับห้าครับผมแล้วก็ส่วน INT นี่ ห้าจุดสี่ นะครับผม
ในห้าดาวเนี่ย strength ก็จะเป็นที่ เจ็ดจุดห้า
ถูกต้อง
ซึ่งเยอะมากแล้วก็ INT แปดจุดสี่
บอกเลยว่าเราใจแน่นอน
ใช่ฮะก็คือโจมตีเนี่ยก็ถือว่าพอตัวเลย ไม่ได้เบา
เก๋าทีเดียว
ใช่แล้วก็ส่วน strength เนี่ยก็เยอะมากกว่าโบโมแน่นอน บอกเลย ใครที่คิดว่าเอ้ยโบโมก็เป็น INT ที่ถึกตัวหนึ่งนะ ถ้าไม่นับกับออกกี้อะไรเงี้ยแต่นี่จะบอกว่าว่าล็อกเนี่ย ถึกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย
ใช่แล้วแต่ว่าเขาไม่อยู่หน้าสุดไงเขาอยู่
ใช่เป็นตัวที่ถึกอยู่ที่แนวกลาง
ใช่แล้ว
ส่วนค่าโจมตีอยู่ที่โจมตีเวทนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็น
ครับผม
int ก็โจมตีเวทเป็นหลัก มี skill ที่ใช้จริงๆใช่
Shadow Chant นะครับผม
Shadow Chant คือจะแรงไม่แรงขึ้นอยู่กับตรงนั้น
ถูกต้องนะครับผม
แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วใช้ Six Attack มากกว่า เพราะว่าตัวตัวเขาเนี่ย skill ใช้ค่อนข้างน้อย
ครับเขาเดินมาเขาก็ยิงหนึ่งทีแล้วก็ Shadow Chant นะ
อะไรอย่างนั้น ส่วนเกาะครับดูที่เกาะเกาะนะฮะค่อนข้างโอเคเพราะเนื่องจาก strength สูง
ถูกครับผม Defense นี่ก็เยอะตามไปด้วย
ใช่แล้วก็ int สูงก็ทำให้ทั้งเกาะ physic แล้วก็เกาะเวทเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย
ครับผมอึดเลยจ้ะ
ไม่แย่ถือว่าเป็น int ที่อึดเลย
ใช่แล้วแถมค่าโหรีมานาตอนจบด่านนี่เยอะเลยนะ
ใช่มีหลบด้วยหลบห้า
ใช่แล้วนี่ไม้จากไม้เล่นปืนเลย
ไม้ลื่นปืนหัวไก่เจ้าเดิม <laughs> ก็
ไปไปชม skill กันเถอะ
ใช่เราไปชม skill กันนะครับว่า skill เป็นยังไงบ้างมาดูในเรื่องของ skill ครับผม skill Hellfire อ่าปลุก golem ขึ้นมา
ใช่แล้วยิ่งอัพเท่ายิ่งอัพเยอะเท่าไหร่นี่ golem นี่ยิ่งใช่แล้วแล้วก็
จะเวลสูงตาม
stun นี่ที่เวลเก้าสิบเลยตัวนี้เห็นไหม
ใช่ ก็ปลุก golem ขึ้นมา golem ก็จะร่วงลงมาจากฟ้านะฮะปี้ปแปะใช่แล้วก็จะลุกขึ้นมาทำทำให้ตัว
โปแปะ ว้าว
stun รอบๆ
จะ
ใช่
stun พื้นที่รอบๆครับผม
ใช่อัพเยอะเนี่ย golem ก็จะเวลเยอะขึ้นสมมติว่าอัพที่เก้าสิบนะ
ใช่แล้ว
golem ก็จะเวลเก้าสิบ
แถมมันลงมานี่เป็นตัวแท้งที่บอกเลยว่าอึดเร้าใจแน่นอน
ใช่แถมต่อยรุนแรง
ใช่แล้วครับผมนะ
เรามาดูท่าต่อไปครับ Shadow Chant ครับผม Shadow Chant ครับเป็น skill ที่เอาไว้เพิ่มเลือดให้เพื่อนได้ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ที่เลเวลเก้าสิบ เลย ส่วนทำ damage ศัตรูเนี่ย ห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ รุนแรงสุดๆ บอกเลยว่าเป็น damage over time ที่โหดเหี้ยม
กระเทียมเป็ดมาก
กระเทียมเป็ด
บอกเลยว่าเราจ่าย
รุนแรง
สุดๆนี่เลย
ใช่แล้ว เรามาดู skill ต่อไปครับ Inferno First เอาเป็นว่าเนื่องจาก skill นี้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ล็อกซ์เลย
เกี่ยวกับพี่โกเลมเราล้วนๆ
ก็ ใช่ครับไม่ได้ช่วยอะไรพี่ล็อกเรา พี่ล็อกเราไม่ได้ใช้เองนะฮะ ใช้ให้ golem ครับ เมื่อ golem ลงมาเนี่ย golem ก็จะมี skill เพิ่มคือต่อยเป็นไฟ
บอกเลยว่าไส้แตก
อ่าอย่างที่เห็นนะต่อยเป็นไฟปุ้มเนี่ยทำให้ stun อ่า stun เนี่ยที่อัพที่เก้าที่เจ็ดสิบนะฮะก็จะทำให้เวลเก้าสิบเนี่ย stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อยเนี่ยเพิ่มความรุนแรงการต่อยของ golem เนี่ยที่เลเวลเจ็ดสิบนะที่อัพไปเต็มแล้วนะ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหกทำไมต้องมีจุดหกไม่รู้เนาะคิดยาก
อืม
อ่าก็รุนแรงอ่า skill สุดท้ายครับของล็อกซ์ของเราคือ Flame Field
เฟฟิล
ใช่แล้วลูกมือไฟเนี่ย
ไฟทุ่งนา
ใช่ครับเมื่อเรียก golem ลงมานะฮะไม่ใช่ไฟทุ่งนาแปลได้ยังไงเนี่ยเมื่อเรียก golem ลงมาเนี่ย
โอ้โหมัน burn นี่นับเป็นวินาทีเลยนะสองร้อยหกสิบแปดต่อวิเลยเนี่ย
หกสิบเจ็ด
อ๋อเกินไปหนึ่ง
<laughs> ก็คือจะลง damage overtime เรื่อยๆตัวเนี้ยพูดหลักๆเลย
ลดเรื่อยๆอ่ะ
skill เนี่ยแทบจะ support golem ทุกอย่าง
ใช่
ถ้า Shadow Chant เนี่ย ฮิวให้โกเลมเราได้ด้วย
ทุกโอ้โห
ฮิวให้เพื่อนได้ด้วย
สุดยอด
ฮิวให้ตัวเองก็ได้ด้วย
แต่เดี๋ยวก่อนใช้บ่อย
แล้วก็ใช้บ่อยมาก
คือถ้าคือเราเราใช้ใส่ศัตรูเนี่ยยังไม่หมดเลยใช้ใส่เราอีกแล้วใช้ใส่เรายังไม่หมดใช้ศัตรูอีกแล้ว
ด้วย อ่า
เดี๋ยวไปดูตามภาพเลย
อย่างที่บอกจริงๆแล้วเราอธิบายแล้วเราอธิบายให้ละเอียด
ใช่แล้ว
อ่ะเราเห็น skill กันไปแล้วแล้วก็ถือข้อก้อมแก้มแล้วเราไปอธิบายเรื่องตัวที่เขาชนะตัวที่เขาแพ้กันเลยดีกว่า
อ่าฮะ
นี่เลยอบิส
พูดเลยว่าไส้แตกนะ
เนื่องจากอบิสนะครับเป็นตัวที่ใบแนวกลาง
ครับผม
ค่อนๆมาทางแนวหน้าซึ่งบอกว่าวอลล็อกอยู่ตรงนั้นพอดี
โหแม่นเลยอย่างแม่น
แถมไหวออกจะบ่อยด้วย
ใช่แล้วใช่ไหม
ขัดจังหวะการใช้ skill ของล็อกได้มากครับล็อกจะใช้โกเลมได้แล้วกั้นใจไม่ได้ใช้สักทีหงายท้องเป็นหลายรอบจะบอกเลยว่า นี่เลยอบิสตัวที่ ล็อกเนี่ยต้องหวาดผวาตัวไปครับคือตัวที่อินเนี่ยต้องกลัวทุกตัวอยู่แล้ว
ได้เลย ใช่
เกเบียนครับต่อให้ จะมีหลังๆจะมีใส่กันใบ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังติดอัศเจรี
งงแป๊บ
ง <laughs> งแบบ ก็กันใบ้ก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรเกเบียนนี่ใบ้โหดจริงๆครับนานด้วย
ใช่แล้ว
ต่อให้
บอกเลยว่าใบอย่างแม่นน่ะ
ใช่ครับตัวต่อไปครับตัวที่พี่ล็อกเราเนี่ย ย่อมเศร้าเมื่อเจอจะบอกว่าล็อกแต่ถ้าโจมตีฟิสิกส์อย่างเดียวคือยิงธรรมดา
ใช่
ตัวที่สู้ไม่ได้จริงๆก็เลยต้องเป็น เบรกครับ จากเบรกเนี่ยค่าหลบมหาศาล พร้อมกับพลังโจมตีที่รุนแรงครับทำให้พี่ล็อกเนี่ยไม่สามารถสู้ได้เลยไม่ว่าจะยิงยิงก็ไม่โดนโดนฟันดูดเลือดคืนอีกต่างหาก
ถูกต้องครับ
ทำให้ค่อนข้างลำบากในการต่อสู้กับเบรกนะครับใช่ส่วนตัวอื่นเนี่ย
มากๆ
ก็อาจจะมีนัว แต่ว่าบางทีนัวก็ไม่ได้ใบ้ตรงนั้น
ใช่แต่ทุกก่อนนะ ถ้ามาขบวนบิสนี่บอกเลยว่าใบกัน จาละวัน
แทบจะใบ้อยู่ตลอด
มาพร้อมกับเกเบรียลอีกจบแล้ว นี่มันทีมใบทั่วล่ามหาสงกรานต์นะ
ใช่เจอทีมฟิสิกส์ร้องไห้
น้ำตา
ก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ทางไม่ได้
ใช่แล้ว
ที่คู่กับ พี่ล็อกเราได้เนี่ยจะบอกว่า เยอะมากเพราะว่าล็อกเนี่ยเป็นจุดเป็น support
ใช่แล้วครับผมใครนี่แบบใช้ตัวบูบูข้างหน้านี่มีเขานี่ฮิวสบายอ่ะพูดเลย
อ่ะแล้วผมมายกตัวอย่างสักตัวตัวที่ต้องการพี่ล็อกเราเนี่ยเอาเป็นนี้ แลกหน้า ไม่เคยพูดถึงมาก่อน
โอ้โห ทำไมต้องเป็นคุณแลกหน้าครับผม
แลกหน้าต้องการตัวแท้งครับ พอโกเลมออกมาเนี่ยจากพี่ล็อกเนี่ยสามารถมาแท้งแทนตัวแท้งได้เพิ่ม
ใช่แล้วใช่แล้ว
แถมมีเพิ่มเลือดด้วยอัศเจรีโดนตอดเล็กตอดน้อยนี่เพิ่มเลือดอย่างโหด
ใช่แล้วแถมมีถ้ามีใครตายนี่บอกเลยว่า ตื่นเต้นกว่าเดิมอีก
ใช่แม้ว่าตัวแท้งจะตายไปแล้วครับไม่ต้องกลัวพี่ล็อกเราเรียกมาใหม่ได้
อือหือสุดยอดดิสนีย์
ฟงฟลิงนะฮะ แถม stun ได้จังหวะด้วยทำจังหวะได้ดี
ใช่แล้ว
แล้วมาต่อไปครับนี่ครับ
เจ้าวิญญาณแห่งไฟนะครับผม
ใช่ครับเบเซอร์ เนื่องจากว่า เวลาเรียกโกเลมของล็อกเนี่ยทำให้ stun ด้วย
ใช่แล้ว
อ่าแล้วก็ยังเพิ่มตัวแท้งให้กับเบเซอร์
อ่าฮะ
เบเซอร์นี่ได้ยิงอย่างยาวนานแน่นอนแถมมี overtime เพิ่มเลือดอีกอะไรจะโหดขนาดนั้น
ทีมนี้แบบอย่างเหนียวหรือว่าเจ้าล็อกซ์นี่อยู่กับฟินิกนี่ฟินิกนี่จะตายหรือเปล่าเนี่ยประเด็นจะตายหรือเปล่า
ใช่ครับเบเซอร์นี่คือแบบตายยากแน่นอน
ใช่
ในทีมเนี่ยฮะถ้ามีฟินิกต้องมีล็อกสำหรับ วันนี้นะฮะก็ได้เห็นทั้งตัวที่แพ้แล้วก็ตัวที่ชนะไปแล้วยกตัวอย่างกันสั้นๆนะครับ
ว้าว
แล้วก็เห็นไปแล้วใช่ไหมครับกับล็อกฮอดมาเลยก็เร็วลูกพ่อ ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว
โอเค
เห็นไหมฮะก็จุใจสำหรับคนที่ชอบเรียกเบ
เป็นไงฮะ Hero นี่ เฟี้ยวไปเลยใช่ไหมล่ะ
เรียกพวก ชอบหมาหมู เน้นจำนวน
ไม่ชอบมาเดี่ยวๆอะ
ใช่ล็อกนะฮะ ใครที่ชอบเขานี่ต้องรีบมาหาเป็นเจ้าของอย่างด่วนเลย
แล้วอย่าลืมนะครับเขาเข้ามาให้แลกในกิลนะจ๊ะอย่าลืมนะใช้เหรียญกิลแลกนะจ๊ะ
ใช่แล้ว จะกลับเข้าไปในกิลมาให้พวกท่านแลกกัน
<laughs> ก็จบไปแล้วครับสำหรับรีวิวในวันนี้นะใครอยากดูรีวิวเฟี้ยวๆตัวต่อไปนี่ ต้องติดตามชมนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Come now. Surely he can be famous.